น้ำเหลืองก็ไหลเต็มหน้าเลยฮะ เจ็บแสบทรมานมากครับเกือบอาทิตย์ละมันไม่หายไปทำงานไม่ได้เพราะว่าผมต้องใช้หน้าตาในการทำงานด้วยครับผมทุกข์ใจมากเลยว่ากลัวมันไม่ปกติตอนนี้คืออยากให้เขาออกมารับผิดชอบให้ถึงที่สุด ผมทุกข์ใจมากเลยว่ากลัวมันไม่ปกติ พอเย็นวันนั้นน่ะน้ำเหลืองก็ไหลเต็มหน้าเลยฮะแค่ไม่มีเลือดเลยมีเลือดออกแค่จุดเดียวตรงนี้ ตรงหน้าผากตรงนี้ฮะ น้ำหนองน้ำน้ำเหลืองเขาเรียกว่าเหลืองน้ำเหลืองใช่ไหมฮะน้ำเหลืองก็ไหลออกทั่วทั้งแก้มเลยเจ็บแสบทรมานมากครับผมเป็นประมาณเกือบอาทิตย์อ่ะซึ่งได้มีการส่งไลน์ถามทางคลินิกทางคลินิกก็บอกว่าปกติ เป็นปกติ เดี๋ยวมันก็หายแล้วหลังหลังจากนั้นเกือบอาทิตย์ละมันไม่หายผมก็เลยได้มีการส่งไลน์ไปหาคลินิกอีกรอบนึง คลินิกก็บอกให้ผมไปซื้อยาตัวหนึ่งมาทา อ่าไปซื้อมาเองเลยจากร้านขายยาเลยซึ่งยาตัวนั้นนะเภสัชได้บอกกับผมว่า ที่เออยามันมีสารสเตียรอยด์นะถ้าใช้ไปนานๆไม่ได้นะมันต้องใช้แค่สองสามวันเองนะ แต่หมอบอกหมอหมอหมอที่เนี้ยหมอที่ทำหน้าให้ผมบอกว่าทาไปเลยอาทิตย์หนึ่ง ผมก็ทาไปได้แค่สามวันสามสี่วันนะผมผมไม่กล้าทาเยอะเพราะว่ามันเป็นสารสเตียรอยด์เนาะ ผมก็ ผมก็คิดในใจแล้วว่าทำไมต้องให้ซื้อยาตัวนี้มาทาสงสัยมันจะเป็นแผลเป็นแน่นอน รู้สึกแย่มากครับไม่เคยเจออะไรแบบนี้ในชีวิตมาก่อนแย่ที่สุดในชีวิตครับแบบทั้งเจ็บตัวทั้งเจ็บใจทั้งเสียเวลา และตอนแรกผมก็ได้มีการติดต่อกับทาง หุ้นส่วนคลินิกจะเรียกว่าเจ้าของก็ได้นะครับแต่เป็นหุ้นส่วนอยู่ที่สาขา เอ่อ ที่ผมไปทำมาฮะเขาก็ตัดสายทิ้งเขาอ้างว่าติดขึ้นบ้านใหม่ อืมเขาอ้างกับคนอื่นว่าติดขึ้นบ้านใหม่ไม่ไม่สะดวกสะดวกรับสายใครแบบเนี้ยฮะผมก็เสียใจทรมานมาก ทรมานมากณเวลาที่ผ่านมาคือออกไปไหนไม่ได้เลยทำงานก็ไม่ได้ไปทำงานไม่ได้เพราะว่าผมต้องใช้หน้าตาในการทำงานด้วยครับตอนนี้คืออยากให้เขาออกมารับผิดชอบให้ถึงที่สุดแล้วอยากให้เขาออกมาพูดความจริงนะฮะ ว่าสิ่งที่เขาจะทำให้เราอ่ะมันคือไม่ใช่เรื่องโกหกเราเหมือนคราวคราวล่าสุดที่เขาใช้ตัวนี้มาฉีดให้เราแต่ ส่งมาในไลน์ว่าเป็นตัวที่แพงที่สุด เป็นคนละยี่ห้อกันเลยฮะซึ่งผมได้สอบถามไปแล้วกับทาง เอ่อเพื่อนผมเป็นเขาเป็นคนบอกว่าเขาบอกว่าห้ามบอกใครนะอันนี้อันนี้สุดๆเลยนะ เขาบอกว่ามันเป็นของหิ้วมาไม่ผ่านอย.ที่เขามาฉีดหน้าให้ผมล่าสุดนะฮะ อืม ซึ่งตอนเนี้ยตัวที่เขาฉีดหน้าให้ผมล่าสุดเนี่ยมันได้ทำแบบใหม่แพ็กเกจใหม่ออกมาเรียบร้อยแล้วแล้วมีใบยืนยันจากทางสถาบันเขาด้วยฮะ อืมซึ่งตอนเนี้ยผมก็ยังไม่ได้ขอดูใบสถายืนยันเขาเลยว่า ที่เขาเอามาฉีดรักษาให้เราอะว่ามันเป็นของจริงหรือเปล่า ตอนเนี้ยคลินิกศัลยกรรมหรือคลินิกเสริมความงามอ่ะมันมีเยอะมาก แล้วคนไข้ไม่ได้รับข้อมูลที่ถูกต้องก็คือเชื่อคำโฆษณาเยอะเกินไป เชื่อว่ามันจะดีขึ้นมันจะถูกกับผิวตัวเองแล้วก็ไปทำ คืออยากฝากไว้เป็นอุทาหรณ์ว่า ถ้าจะทำหัตถกรรมหรืออะไรประมาณประมาณผมเนี่ย คือควรจะไปสถานที่พยาบาลที่ เปิดถูกต้องหรือสถานพยาบาลที่เป็นโรงพยาบาลจริงๆและได้ทำกับหมอจริงๆนะคะไม่อยากให้ทำกับคลินิกที่แบบ เปิดโดยที่เอาใครไม่รู้มาทำให้เราแบบเนี้ยโดยที่เราศึกษาหาข้อมูลแล้ว เออไม่ได้ทำกับหมอจริงอะไรประมาณเนี้ยครับอยากให้แบบได้รับการรักษากับหมอจริงๆนะฮะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook อินสตาแกรม YouTube Twitter และ ติ๊กต๊อก ค่ะ และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ